สวัสดีครับนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับ แอมหน้าลายนะครับ NP ครับ นะครับ ดังปกตินะครับนะครับ ลองเสียงเบาๆครับ ดังทุกช่องนะครับ แต่โทรศัพท์มีเครื่องเดียวครับ ก็ลอง ให้ไม่ได้เหมือนนะครับ นะครับ ดังดังครับ ช่องนี้ก็ดังนะครับ ดังปกตินะครับ นะครับ มาลองเสียงช่องไมค์ครับ ช่องที่หนึ่งครับ นะครับ นะครับ ดังนะครับ ช่องที่สองครับ
โลโลโล
นะครับ ช่องที่สามนะครับ
ทดสอบทดสอบ
นะครับ ช่องที่สี่นะครับ ช่องที่สี่ครับ เสียงเบาๆนิดนึงครับ ลดเสียงเบาๆครับนะครับไม่ได้เร่งมาก นะครับ นะครับ นะครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบ
นะครับ นะครับ ช่องแรกครับ
โลโล
นะครับ ดังปกตินะครับ นะครับ อย่างช่องนี้ครับก็ดังครับ ทดสอบ